นี่ทักทายตอนแรงๆเนาะอันนี้ทอดปลา ปลาตัวหนึ่งเสร็จไปแล้วคุณนะเหลือปลาตัวสอง เหลือเหลือตัวที่สาม อันนี้ อันนี้ปลาลักเลยพี่น้องหางปลาลักเขาจะทอดหรือว่าทอดก็ไม่รู้นะ คุณนะ เต็มไปหมด เหลืออีกตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวเบ้เบ้นี่ จะเคลื่อนปลาอย่างดอกพี่น้องเขาก็บ่รู้พุ่นนะ แต่ว่ามันก็แซ่บเด้ พุ่นนะ ตัวบักใหญ่ ทอดไปแล้ว นะงามพอ บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้เรามาทอดข้างนอกบ้านโอ้ย ถึงกระเด็นเราก็ไม่น่ากลัว ระหว่างเรารอ
Okay, den, den er okay.
เราก็จะเดินเลาะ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 สวนผักเรา ฮักเอ้ยทอลา จะไปซาไทบ้านเพิ่นเว้า ถึงว่านั่นเอื้อยจะเฒ่า ถึงเฒ่าก็ยังเร้า
<laughs>
ใจ แล้วก็เดินอ้อมนี่จังสี่ได้พี่น้อง ถึงเฒ่าก็รังเร้าใจ พุ่นนะ บรรยากาศแบบ
Der, hvad skal jeg gøre?
บ้านทุ่งบ้านทุ่ง
Der, hvad skal jeg gøre?
จะอย่ามาไก่มีเคดิฉันจะทอดปลา ทอดในสนามหญ้านั่นแหละ มันถึงจะอร่อยคุณนะ
Hvad skal jeg gøre, så?
สามตัว ฮะ
Hvad skal jeg gøre?
ก็อะไรอีกแล้ว
Hvad?
ก็เดนเนียวัสดุแล้วทำเดน เนียมีเดนเนี่ย
Jeg skal lave en ny computer.
แล้วคือนึกคนคลิปนี้คอมพิวเตอร์คลิปนี้เทเลโฟน
Ja.
ออมดิถ้าคำมาแบล็คไฟดะ
Gør det det?
แล้วแบล็คไฟดะคืบเดือเองเลยซื้ออันแพงๆเลยโทรศัพ
Ja, ja.
ท์
Det tror jeg, jeg skal gøre så.
ไม่ต้องซื้อเอาอันนั้นเอาแม่งแพงๆ
Så, så, hvornår kommer det?
เอาหมนเนาะ
Om en måned?
ย่า
Ja. Vil du hjælpe mig?
ย่าก็ Black Friday
Ja, Black Friday. Ved du hvad?
Black Friday
Det er det bedste gåde, du havde. Kys. Kom her. Jeg elsker dig.
อืม
Jeg elsker dig.
แล้วหนูก็คิดมินสลัดเกนหนูจะแล้วฟิชกันเหีย
Jo.
ฮะไม่ว่ากลิ้งไรกลิ้งมาเห็นบ่งามอีหลี นะพี่น้อง จริงว่าจะทำปลาราดพริกเลยเนี่ย ทำแล้วก็บ่มีคนซอยกิน อืมปลานี่น่ากิน น่าราดพริกจังเลย จักก็เอิ้นปลาหยังเด้อพี่น้องขอบ่รู้ปลานี่คือกันจักก็เอิ้นปลาหยัง ปลาหยังก็กินเด้อพี่น้องเบิ่งไปเนี่ยใครที่ชอบกินปลา มาดูทางนี้เด้อจ้าพุ่นน่ะเว้ยงามกระดอกกระเดีย ทอดปลาแบบอย่างสวยนะ บรรยากาศ ทอดในสนามหญ้ากลางสนามหญ้า เอากระทะมาตั้งโอ้ยม้วนกรุบพี่น้องเอ้ย เราก็มาต้องญาติ โอ้แต่จะว่ากลิ้งไปกลิ้งมา เปล่าแล้ว แค่นี้นะ